อ่ะสวัสดีครับนักเรียนม .สี่ ครับ วันนี้ก็จะสอนถึง อี พี ห้า แล้วนะครับ คือการ render หรือว่าการ Export ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับอ่ะสมมุติว่าเรารู้เรื่องแล้วเนาะตั้งแต่ก็คือเอ่อ อี พี ศูนย์ แนะนำเครื่องมือจนไปถึง อี พี สี่ นะครับ การใส่วิดีโอ การตัดนู่นนี่นั่น ใส่เสียง เอฟเฟกต์ sound อะไรต่างๆนักเรียนก็น่าจะรู้กันหมดแล้ว ถ้าดูมาตั้งแต่ อี พี แรกๆนะครับ ก็อันนี้เป็น อี พี ในการ render แล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครูขอแบบไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักเรียนทำเป็นหมดแล้วแหละ ถ้านักเรียนดูมาตั้งแต่ อี พี แรกๆนะครับ intro ลากมา คลิปลากมานะครับ แล้วก็เอ่อ ending ลากมานะครับ ทีนี้อาจจะมีภาพเสริมเข้ามานิดนึงก็ได้ อ่ะ เอาตรงเป็นตรงนี้ เสริมแทรกเข้ามานิดนึง อ่า ตรงนี้ดีกว่านะครับ ทีนี้ อันนี้ก็ครูจะใส่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ F เอฟเฟกต์อะไรเงี้ย อันนี้นักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าดูมายังไงก็ยังไงก็ต้องจำได้นะครับ อ่า ซาวเพลงไหนดีเอ่ย มาเรื่อยๆแล้วกันลากมาที่เสียงซาวนะครับ ลากมาที่เสียงซาวย้อนมานิดนึง เพราะว่ามันยาวไปใช่ป่ะ อ่ะ เพลงเสียงดังไปนะครับ ปรับ volume มาที่สัก สามสิบ นะครับ สามสิบ สามสิบครูก็ว่าดังอยู่นะ เอาประมาณสัก ยี่สิบ แล้วกัน เป็นแบบคอคอไปนะครับ มี fade in fade out คลิกขวานะครับ ตัวนี้คือสอนหมดแล้วนะครับ ตรงนี้คือสอนหมดแล้ว คลิกขวา fade in fade out นะครับ preview ดูสักหน่อย อันนี้อาจจะแบบขยับมาตรงนี้ก็ได้อ่า โอเค นะครับ ส่วน text อะไรพวกนี้ครูไม่ใส่ละกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมี อ่ะ สักหน่อยก็ได้ สักหน่อย สักหน่อย เทคนะครับ ใส่ตรงน้องเหมียวซะหน่อย อ่ะ Hello cat ด้านขวาตรงนี้ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้ว อ่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ปะ สมมุติว่านักเรียนเสร็จแล้วเนาะ ก็ไปที่แชร์ครับ อ่ะ ทีนี้แชร์ แล้วก็เลือก ตัวนี้คือสกุลที่เราเลือกครับ เอ วี ไอ ความละเอียดนู่นนี่นั่น ดู property ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือความละเอียด แต่ปกติอ่ะจะใช้ เอ็ม พี สี่ นะครับ มันเซตให้อยู่แล้วนะ เนี่ย ตรงเนี้ย อันที่สามเนี่ยครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ สิบห้า เมก ก็คือเอ่อความละเอียดไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าไปเอา สามสิบ เมก สี่สิบ เมก อะไรเงี้ย มันจะเป็นความละเอียดสูง ซึ่งเป็นไฟล์ โฟร์ เค เลยนะครับ มันจะช้านะครับ render มันจะช้านะครับ อ่ะ เอาเป็นอันที่สามพอนะครับ เป็น Full เอช ดี ตรงนี้เป็นตั้งชื่อครับ file name กูจะตั้งว่า test ละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้คือไฟล์ location ก็คือ location ที่เราต้องการให้ไฟล์ตัวนี้วิดีโอตัวนี้ไปอยู่ครับ เราก็กดสมมติว่าครูไปที่ desktop แล้วกันนะครับ กด save ไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะ Clear preview นี้ไม่ต้องเลยครับ Enable Smart Render อันนี้ติ๊กไว้ มันติ๊กไว้อยู่แล้ว ทีนี้นักเรียนก็กด start ได้เลย อ่ะนะครับ กด start ได้เลย โอเคเนาะ ปึ้ง แล้วก็รอมา render ครับ รอมา render แป๊บหนึ่ง อย่างเนี้ยมันจะไวหน่อย เพราะว่าหนึ่งขึ้นอยู่กับอะไรครับ RAM ซี พี ยู นะครับ ว่ามีความไวในการอ่านมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัว ซี พี ยู อ่ะแรงไหมนะครับ นะ เริ่มช้าแล้ว เริ่มช้าแล้ว ก็เดี๋ยวรอมันจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอครบ ร้อยเสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นว่า the file has been rendered successfully นะครับ ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทีนี้ครับ มันจะไปอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดเลยครับ มาดูหน่อยสิว่าผลงานเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็ไปเรื่อยๆ จะจบละ จะจบละ ยี่สิบกว่าวิ เนี่ยแหละครับ จบ เรียบร้อย โอเคไหมครับ ก็นะครับ อันนี้ก็เป็นการ เอ่อ เกี่ยวกับ การ render นะครับ สอนการ render ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้านักเรียนทำเสร็จหมดทุกอย่างก็จบเลย render แค่นี้เองนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ